สบายดีป้าลุง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อนเบิดสุผู้สุคน ห่วย พบพ้อกับช่องน้องเอินเช่นเก่าเช่นเคยป้าลุง ข้าวรวดเร็วทันใจป้าลุงเอ้ย จกหนอง อ๋อ ใหญ่โพดโพ โอ้ ใหญ่อีหลีอีหลอ แล้วไวทันใจ เดิ่นเถียง ปลูกหมากโมได้เนาะ <laughs> งามปะติโทบ่จัก เป่งน้ำลงหนองใหญ่ป้าลุงเอ้ย กะดึกขึ้นมา อีพ่อพูดดึกขึ้นมาแต่หนองหั่นเด้ บ่แม่นบ่ เด็กน้อยนักเฮียนก็เต็มแซวแซวอยู่ป้าลุงเอ้ย เดิ่นสูงพอสมควร คุ้งเถียงเลยป้าลุงเอ้ย พอดีเต็มเครื่องฝาห้องน้ำ แต่กี้ห้องน้ำมันสิสูงกว่านี้ป้าลุงเอ้ย เดิ่นคักขนาดป้าลุงเอ้ย หนองใหญ่ วานนี้ป้าว่าเพิ่นกะจกแล้ว แล้วไวทัน แล้วไวทันใจป้าลุงเอ้ย ฮอดค่ำก็แล้วว่าซั่น อันนี้ก็ 2 มื้อ 2 มื้อหรือ 3 มื้อแล้ว ยินว่า คันมันก็คักขนาดป้าลุงเอ้ย มีซั้นลุ่มนำป้าลุง เบิดไฮ่นาไปอยู่หลายไฮ่เติบป้าลุงเอ้ย แต่เบิดไฮ่นาไปหลายไฮ่กะคูนเฮ็ดเดิ่นป้าลุงเอ้ย คักขนาดเนาะ รถจกเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เมือป้าลุงเอ้ย ยังสิมีโครงการหยังเฮ็ดหยังต่อป้าลุงเอ้ย รอเบิ่งรอชมป้าลุงเอ้ย จักเจ๊สายแดกเพิ่นสิจ้างเฮ็ดหยังต่อ แต่ก็ยังบ่ฮู้เนาะป้าลุงเนาะ รอเบิ่งรอชมต่อไปป้าลุงเอ้ย แดดป้าลุง แต่แดดก็บ่ฮ้อนดอกป้าลุงเอ้ย เพราะว่ามันลม ลมมานี่นะ 4-5 มื้อแล้วป้าลุงเอ้ย ใครแต่อันมีเถียงให้เพิ่นอยู่ป้าลุงเอ้ย พวกรถจกเพิ่นก็ได้ แต่เพิ่นไปส่วนหลายน่ะบ่ได้มีอันบ่อนให้อยู่แนวนี้เด้ป้าลุงเอ้ย นอนไปตามดินตามหญ้าแล้วป้าลุงเอ้ย อันนี้ อันเพิ่นมี อันเจ๊สายแดกเพิ่นมีเถียงเนาะ ก็เลยบ่มีบ่อนพักบ่อนเซา มันก็สำบายป้าลุงเอ้ย น้ำก็มีให้ใช้ เพราะว่ามีไดเนาะ ไฟก็มีให้ใช้ป้าลุงเอ้ย เดิ่นคักขนาดป้าลุงเอ้ย ทั้งกว้างทั้งยาว จักเพิ่นสิเฮ็ดโครงการหยังแหละป้าลุงเอ้ย ยังบ่ฮู้ มาเบิ่งรอชมต่อไปเลยเนาะ เนาะป้าลุงเนาะ บรรยากาศมันก็ได้อยู่เด้ป้าลุงเอ้ย แต่ว่าแม่นอยู่ป้าลุง แต่ว่ามันแดดนะ แต่ว่าลมป้าลุงเอ้ย ลมพัด ส่วนหลายก็มันอยากหนาวพู้นแหละป้าลุงเอ้ย ถึงมีแดดก็ลมแฮง มื้อวานนี่แฮงก็แฮงป้าลุงเอ้ย แฮงโพดโพมื้อวานนี่นะ ลมนะ โพดโพว่าลม อากาศยามหนาวเนาะ เพิ่น พ่อพุธเพิ่นตัดกล้วยไปให้งัวป้าลุงเอ้ย คักบ่ป้าลุงเดิ่น ติดเถียงเลยป้าลุงเอ้ย เด็กน้อยนักเรียนก็แซวๆ อยู่ กว้าง กว้างบ่ป้าลุง นี่ ผู้พี่น้อง เจ้าของรถจกก็ยังอยู่เถียง ผู้รถก็อยู่หลังเถียงป้าลุงเอ้ย มันบ่ทันเคิ่งซ้ำป้าลุงเอ้ย มันหนองนะ เป่งหนองนะ ลงหนองนี่ป้าลุงเอ้ย มันสิเพียงหัวเข่าอยู่บ่นี่นะ เป่งลงหนองนี่นะ ปลามันบ่ลงบ่ทางนั้น บ่ ทางผู้ เป่งสองทางเฮ้ย เป่งหนอง เป่งน้ำลงผู้ป้าลุง กินปลา กินหอย กินกุ้ง กินซิว ค่ะ มันสิมีเนาะป้าลุงเนาะ ก็หน่อไม้เพิ่นป้าลุงเอ้ย มันออกหน่ออยู่บ่หน่อไม้นี่นะ บ่มีวี่แววเลยป้าลุงเอ้ย กอใหญ่เติบแล้ว แต่ถ้าถมนี่ ถ้าถมใส่ปุ๋ยหดน้ำนี่ ป๊าด ป้าลุงเอ้ย ซ้ำสิแตกหน่อไม้นะ เพราะอันนี้ดินมันแห้งเด้ป้าลุงเอ้ย มันก็เลยบ่ออก หน่อไม้เลี้ยงบ้าน อันทางฝั่งลาวเอิ้นหน่อไม้เลี้ยงน้องป้าลุงเอ้ย กินได้ทุกยาม บ่คือหน่อไม้ไผ่ป่าได้ป้าลุงเอ้ย บ่คือหน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้ไผ่บ้านนะ กินคนละยามป้าลุงเอ้ย ยามนี้นะมันหน่อไม้ไผ่ป่านะมันบ่ออกป้าลุงเอ้ย แต่หน่อไม้ไผ่บ้านนะมันออกเนาะ อันนี้นะหน่อไม้สร้างไพป้าลุงเอ้ย อันนี้ก็เป็นยามคือกันป้าลุงเอ้ย ยามออกก็ออก ยามบ่ออกก็บ่ออกป้าลุงเอ้ย ได้เห็นแหนงหนึ่งป้าลุงเอ้ย ทางนั้นออก แต่ว่าถ้ามันซุ่มมันก็สิออก แต่ว่ายามฝนหรือยามหยังนะป้าลุงเอ้ย มันออกหลาย แม่ใหญ่เพิ่นมาเอาไปแกงอยู่ ถ้ายามฝนนะมันซุ่มนะมันออกหลายป้าลุงเอ้ย หน่อไม้นี่นะ ออกฮอบกอเลยป้าลุงเอ้ย หลายอีหลีหลอ แต่หน่อไม้นี่ถ้ายามฝนตกกะ ถ้าดินซุ่มกะออกหลายคือกันป้าลุงเอ้ย คอกไก่คอกเฟืองเพิ่น ห้องน้ำเพิ่นป้าลุง อันนี้เถียงเพิ่น กกหมากม่วง กกหมากขาม กกหมากพร้าว มีเบิดป้าลุงเอ้ย กกหมากยมก็มีป้าลุง ข้างทางพู้นป้าลุงเอ้ย <laughs> อันนี้ก็จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังดอกดินนี่ป้าลุงเอ้ย จักเพิ่นสิปลูกอีหยังแหน่ จักเพิ่นสิปลูกหรือเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็รอเบิ่งรอชมต่อไปป้าลุงเอ้ย คักขนาดป้าลุงเอ้ย ผู้ใด สิบกแล้วป้าลุงเอ้ย หนองโตนั้น เจ๊ดำกับบ่าวลิกเพิ่นพาเก็บหอย เฮากะหากะเก็บแล้ว เฮากะขึ้นมาขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนเนาะป้าลุงเนาะ แล้วไวทันใจป้าลุงเอ้ย เดิ่นเจ๊สายแดก บ่ได้แม่นก็บ่ได้แม่นอันห้อมๆเด้ป้าลุงเอ้ย บักกว้างๆ ทั้งกว้างทั้งยาวป้าลุงเอ้ย ทั้งสูงเนาะป้าลุงเนาะ เฮากะสิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะป้าลุงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินแหน่เด้อป้าลุงเอ้ย ผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี